คำอธิษฐานประจำวัน สาธุการแด่พระเจ้าพระบิดา พระเจ้าแห่งความรอดของข้าพงหลาย พระองค์ทรงตอบข้าพงหลายด้วยการช่วยกู้โดยกิจการน่าครั่นคร้าม พระองค์ผู้ทรงเป็นความหวังของที่สิ้นสุดปลายทั้งปวงของแผ่นดินโลก และของทะเลที่ไกลโพ้น พระองค์ทรงกระทำให้เช้าขึ้นและเย็นลง พระจักกิจของพระองค์นั้นอัศจรรย์ยิ่งนัก ฤทธานุภาพของพระองค์ก็ใหญ่หลวง จนศัตรูหมอบกราบต่อเบื้องพระพักตร์ของพระองค์พระเจ้าทรงบริสุทธิ์และพระองค์ทรงยุติธรรมในการพิพากษา พระเจ้าทรงใหญ่ยิ่งนักสรรเสริญพระเจ้า ข้าแต่พระเจ้า เป็นจริงตามที่พระองค์ทรงตรัสตักเตือนไว้ บุคคลผู้ดูหมิ่นพระวจนะก็นำการทำลายมาถึงตนเอง แต่บุคคลผู้นับถือพระบัญญัติก็จะได้รับบำเหน็จ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับคำสอนและคำตักเตือนที่ทรงตรัสผ่านผู้รับใช้ซึ่งพระองค์ทรงเจิมตั้งไว้ให้เป็นครูเป็นอาจารย์ เพื่อสอนและว่ากล่าวตักเตือนข้าพงหลายให้ดำเนินชีวิตใหม่ตามกฎหมายอันชอบธรรมของพระองค์โดยการทรงนำขององค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ทุกๆวันพระบิดาเจ้าข้า โอ้ข้าแต่พระเจ้า ยิ่งนับวันก็ยิ่งเห็นความบาปทวีความรุนแรงเพิ่มมากขึ้น เหตุเพราะความรักของมนุษย์นั้นเยือกเย็นลง มีความโลภคดโกงกันทรยศกัน มุทะลุหัวสูง และรักความสนุกยิ่งกว่ารักพระเจ้า อีกทั้งยังดูหมิ่นคำสั่งสอน ปฏิเสธความรู้ของพระเจ้าท้ายสุดต่างคนต่างก็ทำตามที่ตนเองเห็นชอบ จึงได้กระทำบาปซ้อนบาปต่อเบื้องพระพักตร์ของพระองค์ และได้ส่งกลิ่นเหม็นแห่งความตายกระจายไปทั่วโลกอยู่ในเวลานี้ ข้าแต่พระเจ้าในวันนี้ ข้าพงหลายมีใจที่สำนึกผิด พอรู้อยู่แก่ใจตนเองดีว่า หลายครั้งหลายคราที่ได้ตกจากระดับอันควร กระทำในสิ่งที่ไม่ควรกระทำ และพูดในสิ่งที่ไม่ควรพูด ซึ่งเป็นเหตุให้พระปัญญาบริสุทธิ์ทรงเสียพระทัย ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตายกโทษให้อภัยข้าพงหลายด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ข้าแต่พระเจ้า หากเป็นที่พอพระทัยของพระองค์ ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาประทานความช่วยเหลือทุกๆครัวเรือนที่กำลังทุกข์ใจกับปัญหาทางการเงิน พี่น้องหลายคนเป็นหนี้ทั้งในระบบและนอกระบบ โอ้ข้าแต่พระเจ้า เพื่อเห็นแก่ความรักมั่นคงของพระองค์ ขอทรงระงับพระพิโรธของพระองค์ที่มีต่อบรรดาประชาชาติในเวลานี้ ขอพระองค์ทรงยับยั้งการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 และขอทรงเยียวยารักษาบรรดาผู้คนที่ล้มป่วยลงทั้งที่ติดเชื้อไวรัสโควิด -19 และอีกมากมายที่ได้ทนทุกข์ทรมานอยู่กับความเจ็บป่วยเรื้อรังมานาน ข้าแต่พระเจ้า ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาจัดเตรียมงบประมาณที่จำเป็นแก่ข้าพงหลาย ให้มีมากเพียงพอที่จะใช้ในงานพันธกิจต่างๆ ตามการทรงนำเพื่อทุกๆสิ่งนั้นสำเร็จไปตามพระประสงค์ของพระองค์ด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ข้าพงหลายจึงอธิษฐานกราบทูลขอต่อพระองค์ขอให้ทุกๆสิ่งเป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ขอบคุณพระองค์ในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน